ลุงโก๋ ชาแนล สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับมุมลึกลับแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งคนกรุงเทพส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักนะครับ สถานที่แห่งนั้นก็คือน้ำตกเทียมใหญ่ที่สุดใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ และตอนนี้ลุงโก๋ก็เข้ามาภายใน พื้นที่ที่จะเป็นที่ตั้งของน้ำตกเทียมแล้วนะครับ พอเดินผ่านประตูเข้ามาก็จะเห็นทางเดินทอดยาวสุดสายตาเลยนะครับ สองฝั่งก็จะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ มีปลาเวียนว่ายกันเยอะแยะไปหมด เราสามารถให้อาหารปลาที่ตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะมองเห็นซุ้มขนาดใหญ่นะครับ เป็นซุ้มกะเหมือนคล้ายเกาะกลางน้ำนะครับ จะเป็นที่ตั้งของพืชพันธุ์ ดอกไม้อะไรหลายอย่าง เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยงามมากนะครับ ใครสนใจอยากจะถ่ายรูปบริเวณนี้ก็ถ่ายกันเข้าไปนะครับ เพราะมันสวยมาก แล้วก็เป็นธรรมชาติ มีดอกไม้สวยๆขึ้นรอบเลยนะครับ และด้านข้างซุ้มก็จะเป็น น้ำตกเล็กๆนะครับ เป็นสวนน้ำของน้ำตกเล็กๆนะครับ และถัดจากน้ำตกเล็กๆไป ก็จะเป็นตัวอาคารที่ตั้งของน้ำตกเทียมที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ ตัวอาคารนี้ สูงประมาณเท่าตึก4ชั้นนะครับ ถ้าเทียบกับตัวคนก็คนเล็กนิดนึงเหมือนตัวมดนะครับ ความยาวของอาคารแล้วก็ตัว น้ำตกที่สาดลงมานี้ก็ยาวประมาณสัก80 เมตรนะครับ ไปสุดอีกฝั่งหนึ่งของตัวอาคาร ก็จะมองเห็นละอองน้ำและสายน้ำตกจากตึก ขอโทษทีตกจากด้านบนของอาคารร่วงลงมานะครับ เป็นระยะไกล เป็นระยะที่สูงมาก ธรรมชาติที่นี่ก็สวยงามแล้วก็เต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปที่งดงาม สวยแบบไม่ต้องบรรยายนะครับ ดูจากภาพไปแล้วกัน ขณะที่ถ่ายคลิปตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้มืดค่ำนะครับ แสงสีก็จะครึ้มๆดูมืดมนหน่อยนะครับ เพราะว่าไปถึงที่น้ำตกนี่ก็เกือบจะค่ำแล้วครับ ก็จะมีคนเข้ามาเที่ยวกันก็ไม่หนาตามากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ จะกลับออกไปก่อนช่วงบ่ายแล้วนะครับ ก็ชมบรรยากาศสวยงามรอบๆน้ำตกไปนะครับ ที่นี่ถือว่าใหญ่มากแล้วก็ คนทั่วไปไม่ค่อยรู้จักนะครับ จะมีเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ๆย่านนี้เข้ามาเที่ยวมาพักผ่อนมาเอาอาหารมานั่งกินกันหรือว่า มาทำกิจกรรม นักศึกษาก็มาถ่ายรูปอะไรกันที่นี่เยอะแยะมากนะครับ ลองดูสายน้ำตกที่ตกลงมาก็ถือว่าสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ยิ่งบางช่วงเวลาที่เจอแสงสวยๆจะเกิดเป็นสายรุ้ง ก็จะเกิดรุ้งเป็นวงๆ อยู่บนน้ำตกแห่งนี้นะครับ สุดตัวอาคารก็จะเป็น ศาลาแบบรูปครึ่งวงกลมนะครับจะมีทั้งสองฝั่งเลยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เป็นศาลาที่ขนาดใหญ่มากสามารถเป็นมุมถ่ายรูปนั่งเล่นนั่งทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ทำได้สารพัด ที่นี่เงียบสงบมากครับแล้วก็โอ้โหธรรมชาติแบบ 100% ครับนี่คือใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ ด้านหลังของศาลาสุดสระน้ำก็จะมี พวกบัววิกตอเรียหรือว่า บัวกระด้งเนี่ยนะครับจะมีตัวอย่างพันธุ์ อยู่หลายจุดเลยก็ เป็นสถานที่เพาะพันธุ์นะครับแล้วก็เป็นที่แสดงตัวอย่างของพันธุ์บัวชนิดนี้นะครับ แล้วตามด้านหน้าอาคารของที่เป็นน้ำตกเทียมก็จะมีทางเดินตัดไปตัดมา แสดงพืชพันธุ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำหรือขึ้นในน้ำนะครับ เช่นต้นโกงกางเช่นต้นอ้อ พืชผักที่ขึ้นในน้ำนะครับผักตบชวา แล้วก็พืชดอกไม้ที่ขึ้นในน้ำนะครับ เยอะแยะมากเลยนะครับ พื้นที่แถบนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากนะครับโอ้โหใครได้มาเยือนใครได้มาเห็นนี่ก็จะมีความสุขมากทางเดินทอดยาวหลายร้อยเมตรนะครับตัดซ้ายตัดขวาด้านล่างเป็นบ่อสำหรับปลูกพืชน้ำต่างๆชนิดต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีป้ายแสดงให้ดูด้วยนะครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมน้ำตกเทียมใหญ่ที่สุดใจกลางกรุงเทพได้นะครับคลิปนี้ก็ลุงโก๋ ชาแนลขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ